น้องคิวเกินต้านน่ารักขนาดนี้กับบ้านกับพี่ทั้งหมดนี่แหละไม่ซื้อคือพลาดไก่อบแม็คโครตัวจริงแห่งความฟินเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำตัวโตๆ
ไม่ มีรสพริกไทยดำและนมสด
โซนเบเกอรี่ของใหม่ๆเพียบเลยโปรหนึ่งแถมหนึ่งก็มีทุกวันเบเกอรี่แม็คโครขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยราคาสุดคุ้มขนมปังอบสดใหม่ทุกวันแม่เชิญทางนี้เลยจ้าเครื่องปรุงนานาชาติของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้เลือกเพียบแถมโปรดีๆรับรองราคาถูกใจแม่ๆแน่นอนอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลามาทั้งทะเลเลยแม่แซลมอนนอร์เวย์ราคาคือดีเวอร์ยกตัวหรือซื้อแบบชิ้นถูกใจสาวกปลาส้มสิ่งนี้เราจะไม่พลาดเด็ดขาดทุเรียนหมอนทองจ้าเขามีโปรแล้วรับรองว่าถูกจริง
โป ลา แม่ เครื่อง มี รับ อา ยก แซล จะ ทุ เขา รับ หืม
กลิ่นคือหอมมากแล้วเวลาแมคโครไปเปิดที่ไหนนะนอกจากจะสร้างงานสร้างอาชีพแล้ว
แล้ว นอก
เขาก็ยังสนับสนุนสินค้าเกษตรกรท้องถิ่นอย่างกลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกอะโวคาโดอำเภอปากช่องเกษตรกรน้อยหน่าอำเภอปากช่อง
เขา อย่าง เกษตร
และกล้วยหอมเสิงสาง
และ
เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวคือครบจบทุกอย่างเติมเต็มทุกความต้องการ
เติม
ทั้งสดครบคุ้มราคาส่งต่อจากนี้ไม่ต้องวิ่งหลายที่แล้วซื้อไว้ทำกับข้าวหรือซื้อไปตุนไว้ทั้งเดือนก็สบายมาก
ต่อ จะ
แม็คโครจอหอตลาดโรงทอจอหอเปิดใหม่ช็อปสนุกโปรสนันของสดก็มีของดีก็พอค้าช็อปกันตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเลยทุกคน